ก็สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Trader and Gamer นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแนะนำเถ้าสงคราม1เถ้าสงครามนะครับ ที่สามารถหาได้ต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นเถ้าสงครามที่ดีมากนะครับ ทั้งพลังทำลายแล้วก็การประหยัด FP นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเถ้าสงครามที่ผมจะมาแนะนำก็คือเถ้าสงครามรัวแทงครับผม ซึ่งวิธีได้มาแล้วก็การทดลองใช้จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ซึ่งตัวเถ้าสงครามรัวแทงนะครับ เป็นเถ้าสงครามที่สามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แต่ทว่าการได้มาอาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเถ้าสงครามนี้จะ drop จากบอสทหารม้าราตรีซึ่งการจะสู้บอสก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้ความสามารถระดับหนึ่งนะครับ ในการเอาชนะได้ตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งตัวบอสทหารม้าราตรีนะครับ จะอยู่บริเวณสะพานตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นต้นเกมก็คือตรงนี้จะเป็นค่ายทหารถูกไหมครับ เราก็มาพักที่รูนี้แล้วก็ฆ่าเวลาเป็นกลางคืน แล้วก็ขี่ม้าตรงมาบริเวณประมาณนี้ครับ ก็จะเจอตัวบอสที่ผมกล่าวไป ซึ่งการต่อสู้กับบอสผมจะมีเทคนิคเล็กน้อยในการแนะนำนะครับ ซึ่งเราก็ขี่ม้าตรงไปได้เลยครับ จะพบกับบอสซึ่งอยู่ไม่ไกลมากจากที่บอสนะครับ ก็มาถึงบริเวณที่บอสอยู่แล้วนะครับ บอสจะเป็นทหารม้าสีดำนะครับ เห็นไหมครับ ผมแนะนำให้เคลียร์ทหารบริเวณแถวนี้ก่อนครับ เพื่อทำให้สู้บอสได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีสคาลับที่ drop เถ้าสงครามอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งได้เถ้าสงครามตั้งมั่นมานะครับ ก็พยายามเคลียร์ลูกกระจอกแถวนี้ก่อนครับผมก็หลังจากเคลียร์ลูกกระจอกเสร็จก็ลุยกับบอสได้แล้วครับ เทคนิคการสู้บอสนะครับ คือพยายามวิ่งอยู่ทางซ้ายมือของตัวบอสนะครับ เพราะว่าจะทำให้สู้ง่าย แต่ก็ระวังม้าด้วยนะครับซึ่งจังหวะบอสล้มก็ต้องรีบลงมาซ้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามใช้ skill ดาบช่วยในการทำ damage หน่อยนะครับแรงๆก็เดี๋ยวสักพักก็จะเรียกม้าออกมานะครับ ก็จะต้องไปสู้บนหลังม้าต่อแบบนี้ครับซึ่งหลังจากที่เราล้มบอสได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เถ้าสงครามรัวแทงมาใช้งานกันครับผมซึ่งก็ให้เรานะครับมาทำการติดตั้งเถ้าสงครามกับอาวุธที่เราต้องการจะใช้นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้กับดาบอุจิคาตนะนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ดาบอุจิคาตนะจะกลายเป็นอุจิคาตนะคมกริบนะครับ แล้วก็จะมีท่ารัวแทงขึ้นมาท่าแทนท่าฟันพริบตานะครับ ส่วนการใช้งานจริงจะเป็นยังไงมารับชมกันครับ ซึ่งตัวท่ารัวแทงนี้นะครับ จะใช้ FP เพียง 7 หน่วยนะครับ ต่อการใช้ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเห็นได้ว่า ผมกด skill แค่ครั้งเดียวนะครับ จะทิ่มออกไปถึง 4 ฮิตด้วยกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานกับศัตรูจะเป็นยังไงมารับชมกันครับ เห็นได้ว่า damage ที่ได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็จะกิน FP ค่อนข้างน้อย แต่ จริงๆที่ผมแนะนำ skill นี้เพราะว่า มันมีเรื่องของการที่เรียกว่าการติดสถานะพ่วงด้วยครับ ซึ่ง skill นี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้กับอาวุธที่มี คุณสมบัติพ่วงประเภทเลือดออกนะครับ จะทำให้ สามารถดึง skill นี้ให้รุนแรงยิ่งขึ้นได้ครับ แต่ว่าศัตรูที่เราทดสอบไม่สามารถทน damage ได้ถึงจนขนาดเลือดออกนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายกันหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบการใช้ skill รัวแทงกับนักรบคาเดนคนนี้นะครับ ว่าการใช้ skill รัวแทงนะครับทำให้เกิดสถานะเลือดออก จากอาวุธได้หรือไม่ จะเห็นนะครับว่า ใช้ skill แล้วทำให้เลือดออก ได้นะครับ ก็จากที่ได้ทำการทดลองไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัว skill รัวแทงนะครับ จะสามารถทำให้เกิด status effect หรือว่าคุณสมบัติพ่วงที่อาวุธ ชิ้นนั้นมีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลือดออกน้ำแข็งหรือติดพิษนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ช่วยเร่ง การทำให้เกิด status effect นั้นนะครับถือว่าเป็น skill ที่ดีมาก ซึ่งถ้าถามผมนะครับ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ บวกกับการที่มันประหยัด FP มากนะครับ ใช้เพียง 7 หน่วยเองทำให้สามารถใช้งานบ่อย แล้วก็ สามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าต้องสู้บอส ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับ เอาดาบที่ผ่านการตีบวกสูงๆมาใช้งานนะครับ พลังโจมตีก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงข้อเสียของ skill นี้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่อง ระยะค่อนข้างจำกัดพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะแทงออกไปตรงๆข้างหน้าเอง ซึ่ง ความไกลก็ไม่ได้ไกลมากแถมความกว้างก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แคบๆก็จะมีข้อเสียตรง เรื่องระยะเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับ skill นี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ skill รัวแทงนะครับ ก็ หวังว่าข้อมูลที่ได้นำเสนอไปนะครับ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ หากผลงานถูกใจนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ ในภายภาคหน้าต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ